วันนี้มันวันอะไรครับพี่ วันนี้มันแบบว่า พี่สาวดูงงๆอ่ะ ผมสอนยากอะไรเนี่ย ผมก็แค่ให้ squat ลงไปอ่ะ นะครับ ไม่ได้ยากก็ถือดัมเบลธรรมดา กางแขนหุบแขนนะพี่ จะงงคำสั่งกับผมขนาดนั้นเลยหรือ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วขาเป็นอะไรน่ะ อันนั้นมันนั่งส้วมซึมแล้ว squat ยังไง squat อะ เอาใหม่เอาใหม่ squat ทำให้เด็กมาดูเลยที่อะ ไป squat ยังไง แคบไปกว้างนิดนึง โอเคโอเค ย่อลง ย่อลงต่ำๆเหยียดแขนตรงๆ กางออกแล้วหุบเข้า ก็แค่นี้เอง อ้าวแรงหมด ทำไมมันแรงหมดอ่ะ มันต้องมีแรงดิครับ โอ้โห เพิ่งเจอกันมันจะแผ่วได้ยังไงล่ะ เออทำแค่นี้ทำไปเรื่อยๆ20 ครั้ง อ้าหุบ อ้าหุบ เมื่อย เมื่อยอะไรดัมเบล1กิโลไม่น่าเมื่อยนะ ลองดูก่อน ลองดูก่อนนะครับ โอ้โห แล้ววันนี้จะเป็นไอดอลให้คนอื่นดูได้ไหมเนี่ย นักเรียนออนไลน์ในวัย 46 ปีใช่ไหม 46 หรือ 47 ผมก็จำไม่ค่อยได้ รู้แต่ว่าหุ่นดีแล้วก็แข็งแรง นะครับ แล้วก็สับสนบ่อยๆ งอแง พอๆกับคุณแม่เลยนะเนี่ย ไหวไหม แล้วไปไหนนะ เล่นเสร็จก็จะทิ้งหายไปเลย เข้ากลีบเมฆไปเลย โอเค เริ่มดีกว่า เดี๋ยวผมเอาท่าที่มันดีๆดีกว่า นะครับ นอนหงายเป็นปลาดาวนี่แหละ ถือดัมเบล1กิโลนะครับ ยกแขนยกขายกหัวชิดกัน ง่ายๆ แล้วก็เหยียดแขนลงตรงๆเนี่ยกางออกมา หายใจเข้ากางออกตรงๆเลย พับตัวขึ้นเหมือนเดิมเป็นดอกบัว ดอกบัวหุบ ดอกบัวบานทำไปเรื่อยๆ20 ครั้ง ยากไหม ไม่ได้ยาก นะครับ กางแขนกว้างๆ ขากว้างๆ เป็นปลาดาวฉีกๆไปเลย นะครับนักเรียนบอกสรุปจะเป็นปลาดาวหรือเป็นดอกบัวประมาณนั้นแหละ คล้ายๆ สมมุตินะครับเอาลองดู ได้ไหม ได้ พี่ไม่ยากอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดเฉพาะส่วนที่ดีให้แล้วกัน ส่วนไหนไม่ดีเดี๋ยวผมลบออก โอเคนะ รู้เรื่องนะฮะลองดู 20 ครั้ง กางแขนหายใจเข้า หุบแขนหุบขาหายใจออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ น้ำหนักไม่ต้องถือก็ได้นะ ถ้ามือใหม่นะ แต่ถ้าใครแข็งแรงเนี่ย ผมแนะนำให้เล่น 2-3 กิโลได้เลย นะครับ พอเล่นเสร็จปุ๊บใช่ไหม20 เสร็จแล้วก็ค้างอีก 20 วิ ค้างไว้นิ่งๆ ค้างชิดอก ยกหัว เกร็งท้องบน ยกขาเกร็งท้องล่าง เกร็งแขน เกร็งหน้าอกหน่อยนะครับ อันนี้คือแขนต่ำไปนิดนึงไม่เป็นไร ลองฝึกดู ค้างไว้นิ่งๆ นับในใจ 20 วิ นะครับ แล้วก็พัก 2 ท่าเนี้ย ท่าแรกไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าดูทำได้ดีนะ ท่าที่ 2 เกร็งค้างเนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ต้องทำให้ได้ เนี่ยประมาณนี้กำลังดี นะครับ ดัมเบล1กิโลนะครับ ถ้าไหวเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึง3กิโล นะครับ ขากว้างๆนะครับ ยกหัวขึ้นค้างชิดอก ค้างไว้ให้ได้ 30 วิเดี๋ยวผมจะเพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มน้ำหนัก ลองดูนะครับ เล่นติดกันนะ เคลื่อนไหวแล้วก็ไม่เคลื่อนไหว นะครับทำให้ได้สัก3รอบนะครับพักไม่ต้องนาน เก่งมากนะครับนี่ก็คือ1โปรแกรมที่ฝึกหน้าท้อง ฝึกแขนฝึกหน้าอกนะครับฝึกคอบ่านะครับอันนี้ลองดูอีกโปรแกรมหนึ่งเป็นท่า plank ธรรมดาแต่จะฝึก balance ด้วยการยกมือซ้ายและเท้าขวา เห็นไหมแล้วก็ทรงตัวให้ได้ ข้างละ30วิตอนแรกผมอยากได้1นาทีนะแต่พี่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น30วิก็30วินิ่งๆนะครับถ้ามือมันจะตกหรือมันจะแตะก็ไม่เป็นไรแล้วแตะก็พยายามขึ้นเทคนิคง่ายๆนะเกร็งท้องไว้นิ่งๆล็อกตัวให้นิ่งแล้วก็ ยกมือกับยกเท้าให้พร้อมๆกัน ถ้าพี่เริ่มอ่ะไม่พร้อมกันมันก็จะเซเลยอีกข้างหนึ่งก็ต้องทำเช่นเดียวกัน นะครับ ข้างละ1นาทีนะโปรแกรมผมแล้วก็พักนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็30วิก็ได้ค่อยๆไปเห็นไหมแตะได้แตะได้ หาจุดสมดุลตรงกลางให้ได้นะครับฝึกท่านี้ไม่ได้แปลว่าจะทำได้ทุกคนนะบางคนก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการ balance การสมดุลเนี่ยมันจะมีไม่เท่ากันมันต้องฝึก เราสามารถพัฒนาได้ลองไปฝึกดู นะครับถ้าผมอยากให้ฝึกก็คือข้างละ1นาทีนะลองดู นะครับ plank ศอกนะครับง่ายไหมง่ายยกขาขึ้นข้างหนึ่งให้ยกขาข้างที่ไม่ถนัด ค้างไว้ก่อน ลองดูนิ่งๆ นะครับหัวไหล่กับข้อศอกตรงกันนี่ถือว่าถูกเนี่ยอันนี้ไม่ถูกละถอยมาข้างหลัง ให้เหยียบตัวไปหน้าหน่อยนะครับเห็นไหมผมย้ำว่าตัวไปหน้านิดนึง เพราะฉะนั้นตัวนิ่งๆแล้วลองดูยกขาขึ้นข้างหนึ่งค้างไว้ นะครับผมอยากได้1นาที ข้างละ1นาทีแต่พี่เริ่มหมดแรงแล้วเพราะผมเล่นติดกันพักน้อยเพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมดา อีกข้างหนึ่งก็ฝึกเหมือนกันนะครับถ้าซ้ายขวามันจะแข็งแรงไม่เท่ากันไม่ต้องตกใจนะครับลองฝึกดูเรายังถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์สามารถพัฒนาได้ โอเคนะ ครับเดี๋ยวโปรแกรมต่อไปผมจะเล่นอะไรให้ถ่ายอ่ะให้ยืนดีกว่ายืนบ้าง ถือดัมเบล1กิโลก็พอเพราะว่า2กิโลไม่รอด นะครับมือขวาเท้าซ้ายนะพับมือขวาลงมาพับเท้าซ้ายลงมานะครับข้างละ20โอเคนะมือซ้ายเท้าขวาเช่นเดียวกันเล่นช้าๆ นะครับข้างละ20เช่นเดียวกัน สลับกันนะครับมือขวาเท้าซ้ายมือซ้ายเท้าขวาสลับกันไปเรื่อยๆรวมกัน40เพราะว่ารวมกัน2ข้าง โอเคนะซ้ายนับ1ขวานับ2ไปเรื่อยๆ40 3เซต ลองฝึกดูรอดไม่รอดร่วงไม่ร่วงเดี๋ยวรู้กันนะครับแต่ดูยิ้มแย้มนะดูสดใส นะครับเหยียดแขนตรงๆย่อสควอตค้างไว้นิ่งๆ30วินาที นะครับฝึกแบบนี้ให้ได้3เซต อย่าลืมนะท่านี้ผมเล่นยังไงเล่นท่านี้เสร็จแล้วผมก็จะเคลื่อนไหว หุบแขนกางแขนต่อเป็นท่าที่พี่ทำไม่ได้ไง เพราะฉะนั้น พี่บอกพี่เมื่อยขามากจริงๆท่านี้ต้องเมื่อยแขนมากนะเพราะว่าถือน้ำหนักเกร็งค้าง โฮสควอตเนี่ยขาพี่ค่อนข้างแข็งแรงมันจะไม่เมื่อยมากหรอก ลองดู นะครับเล่นให้ได้สัก3รอบนะครับเล่นท่านี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เคลื่อนไหวเหยียดแขนแบบเนี้ย หุบแขนหุบเข้าถ้าขาไม่ไหวก็ยืนตรงแบบนี้แหละ เอาให้ได้20ครั้ง นะครับ แล้วก็พักแป๊บหนึ่ง1นาที แล้วก็เล่นใหม่วนไปเรื่อยๆ ให้ได้สัก 3 เซต โอเค วันต่อมานะครับ ใช้ BUSU ball เหยียดแขนตรงๆ ลงมาวางแล้วกระโดดแป๊บหนึ่งแล้วกระโดดกลับมายกแขนขึ้นใหม่ นะครับเขาเรียกว่า BUSU ball burpee นะครับ ไม่รู้รู้จักหรือเปล่า แต่ไม่ต้อง push up จริงๆ มันต้องวิดพื้นหนึ่งครั้ง แต่ไม่ต้องวิดพื้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยกแขนตรงๆ ลงมาวางเบาๆ กระโดดไปกลับมายืน โอเค ทำให้ได้ 20 ครั้ง 3 เซตท่านี้จะถือดัมเบล 1 กิโล กระโดดขาชิดขากว้าง โปรแกรม cardio เหนื่อยๆหน่อยนะครับ ได้ไหม จับเวลา 1 นาที หวังว่าต้องถึงนะ มันจะเหนื่อยนิดนึง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพักประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาที พักนานนิดนึงไม่งั้นเล่นต่อไม่ได้ นะครับ ไม่ต้องกระโดดกางแขนออกด้านข้าง เตะขาตรงๆ โอเคนะ เมื่อกี้กางแขนไปข้างหน้า นี่กางแขนออกด้านข้าง เตะขาสลับซ้ายขวาทำยังไงให้มันเข้มข้น ยกขาให้สูงและเร็ว 1 นาที 3 รอบ จำได้ไหมฮะ ท่าเยอะไหม คลิปพี่เยอะมาก ผมก็เลยเอามาตัดรวมกัน 2 วันเลย นะครับ ลองดู ยืนบนลูกบอล BUSU ball squat และ squat ลง ขากว้างเท่าหัวไหล่ สังเกตจุดสีขาวไหม ให้อยู่ระหว่างเท้าสองข้าง ถือน้ำหนัก 1 กิโลก็พอ ทำแบบนี้ให้ได้ 20 ครั้ง พี่ทำได้เห็นไหม พี่เริ่มมีการ ทรงตัวที่ดีขึ้น balance ดีขึ้น เห็นไหมครับ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ถ้ามันจะไปหน้าก็เอาปลายเท้าจิกไว้ ถ้ามันจะไปหลังก็เอาส้นเท้าจิกไว้ ก้นไปข้างหลังตัวไปข้างหน้า หาจุดสมดุลให้เจอ นะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไป ใช้ดัมเบลน้ำหนัก 5 กิโลนะครับ ขาชิดเข่าชิด อันนี้จะฝึกการทรงตัวยากกว่าเดิม เพราะว่าเท้ามันแคบ นะครับ เวลาย่อลง squat เหยียดแขนลง เวลายืนขึ้นพับแขนเป็น hammer curl โดนหน้าแขน นะครับ ลองดูขากับแขน 20 3 เซตเช่นเดียวกัน เอาไปฝึกดู นะครับ เล่น 2 วันติดเลยพี่ทำได้ พยายามออกกำลังกาย 1 วันเนี่ย ให้ได้ 1 ชั่วโมงนะครับ ลองดูนะครับ สู้ๆ